สวัสดีครับนักเรียน ครูต้นนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเรียนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ในหน่วยนี้เราจะเรียนเรื่อง สิทธิของผู้ใช้แรงงานเด็ก ในฐานะนักเรียนเป็นเด็ก ถ้านักเรียนได้ไปทำงาน จะได้รับสิทธิอะไรบ้าง เราไปดูกันนะครับ สิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรมที่บุคคลพึงมีพึงได้ โดยไม่เบียดเบียนหรือละเมิดสิทธิของผู้อื่น ผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยจะได้รับสิทธิตามกฎหมายดังต่อไปนี้ สิทธิของผู้ใช้แรงงานในประเทศไทย มีพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันเราใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่เจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์และสวัสดิการให้แก่ลูกจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลต่อไปเรามาดูเรื่องสิทธิของแรงงานเด็กโดยสรุปดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ห้ามจ้างเด็กต่ำกว่าอายุสิบห้าปี สอง ห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทำงานในโรงฆ่าสัตว์ สถานที่เล่นการพนัน และสถานที่บริการตามกฎหมาย สาม ห้ามมิให้ลูกจ้างเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทำงานระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกา ห้ามทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุด ข้อสี่ ห้ามลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทำงานที่อาจจะเป็นอันตรายเช่น งานเกี่ยวกับความร้อน ความเย็น ความสั่นสะเทือน งานที่เกี่ยวกับสารเคมีอันตราย งานที่เกี่ยวกับวัตถุมีพิษ หรือนั่งร้านที่สูงกว่าพื้นดิน สิบ เมตรขึ้นไป ข้อห้า จัดให้ลูกจ้างเด็กมีเวลาพักวันหนึ่งไม่น้อยกว่า หนึ่งชั่วโมง หลังจากทำงานมาแล้วไม่เกิน สี่ ชั่วโมง ข้อหก ห้ามมิให้นายจ้างเรียกหรือรับหลักประกันใดๆจากฝ่ายลูกจ้างที่เป็นเด็ก และห้ามนำค่าจ้างของเด็กไปให้บุคคลอื่น หน่วยงานที่ทำหน้าที่คุ้มครองแรงงานได้แก่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สังกัดกระทรวงแรงงาน มีหน้าที่ คุ้มครองดูแล ด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยในการทำงาน ส่งเสริมและจัดให้มีการสวัสดิการด้านแรงงาน ถ้าแรงงานมีปัญหาให้ติดต่อสายด่วน หนึ่งห้าสี่หก อย่าลืมนะครับ แรงงานเป็นกำลังสำคัญในกระบวนการผลิต เพราะฉะนั้นแรงงานจึงต้องได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะครับ ให้นักเรียนทำแบบแผนผังความคิดเกี่ยวกับสิทธิของผู้ใช้แรงงานเด็ก ตามหัวข้อที่คุณครูกำหนดให้นะครับ ทำลงในสมุดแบบฝึกหัด เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในอัลบั้ม แล้วพบกับคุณครูต้นได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ